สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในช่วงภาคบ่ายเด้อ ตอนนี้ภาคบ่ายที่พี่เพชรนั่งอยู่ที่สกลนครนั่นเอง ที่เดิมที่เรามา โอเค วันนี้ก็ข่าวดี ข่าวดี เคลียร์จบครบทุกประเด็น โอเค ถือว่าผ่าน <coughs> เป็นผลที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้ก็โอเค ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ก็โอเค แต่ที่เหลือก็นางอยากกินทุเรียน ตอนนี้ก็ทุเรียนคงไม่ได้กินแล้วแหละ คงได้กินเปลือกมัน หรือไม่ก็ขับรถผ่านไปแล้วก็ไปดมเอาตรงเปลือกมัน ตอนนี้ภาคบ่ายก็เหลือนิดเดียวก็เสร็จหมดแล้ว ทุกอย่างจบครบกระบวนการ โอเค โปร่งโล่งสบาย เคลียร์ชัดจัดทุกประเด็น โอเค จบ พี่ๆทุกท่านสบายใจได้ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่เป็นห่วง ที่คอยดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆของเราตามเรามาตลอด วันนี้ก็เหมือนกับยกภูเขาออกจากอก คือโล่งปลอดโปร่งโล่งสบาย โอเค ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี จบสวย happy ending โอเค นั่นแหละ วันนี้ก็เลยออกมาทำคลิปช่วงบ่าย เพราะว่าช่วงสายๆมัวแต่วุ่นวาย ทำนู่นทำนี่วิ่งนู่นวิ่งนี่ มันก็เลยไม่มีเวลาที่จะออกมาทำคลิปให้พี่ๆดู หลังจากที่มันเบาบางลงก็โอเคมาทำคลิปให้พี่ๆดูแล้ว นี่ ตอนนี้ก็นั่งอยู่สวนหย่อมนี่ ตรงนี้ก็เป็นภาคบ่ายแล้ว บ่าย 2 แล้ว หลังจากนี้ก็เสร็จภารกิจ อีกนิดเดียวเสร็จภารกิจแล้ว <coughs> แล้วเราก็จะแวะ <coughs> หาทานข้าวก่อน <coughs> ทานข้าวทานปลาก่อน เพราะว่าเมื่อคืน <coughs> พี่เพชรไอเป็นเลือด หรือว่ามันอากาศมันร้อนแล้วนั่งรถมา แล้วมันสะเทือนหรือเปล่าไม่รู้ <coughs> แต่ตอนนี้ <coughs> มันรู้สึกว่าจะไออีกแล้ว <coughs> ไอแล้วก็ <coughs> หาข้าวหาปลา <coughs> ทานแล้วก็พ่นยา พ่นยาแล้วก็ <coughs> ตอนเย็นก็ทานยาเม็ดใหญ่อีก 1 เม็ด เมื่อเช้าก็ทานไปแล้ว ยารอบเช้า อันนี้ก็เหลือพ่นยารอบบ่าย <coughs> นั่นเอง ยาพ่นฉุกเฉินเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ก็ชัดจบทุกประเด็น จบได้สวย happy ending ขอบคุณพี่ๆทุกท่าน ที่คอยตามให้กำลังใจพี่นัทกับพี่เพชรตลอดเด้อ นี่ตั้งแต่วันนี้แหละเป็นวันสุดท้ายของการอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีป สรุปแล้วชมพูทวีป เราไปอัญเชิญพระไตรปิฎกสำเร็จนั่นเอง นี่ก็โอเค ถือว่า ได้ผลอย่างที่น่าภาคภูมิใจ แล้วก็โอเค ใสสะอาดบริสุทธิ์นั่นเองเด้อ โอเค แต่ <coughs> ก็ดีก็ดีก็ดี เป็นผลที่น่าพอใจ คิดดีทำดีพูดดี สิ่งดีๆก็จะตามมานั่นเอง ใครคิดไม่ดีใครไม่หวังดีก็ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามเพื่อนไปเอง ตอนนี้เวรกรรมมีจริง ไม่ต้องรอชาติไหนหรอกรอชาตินี้แหละ โอเค คิดดีทำดีพูดดีเด้อแล้วทุกอย่างจะตามมาในสิ่งดีๆ คนที่คิดไม่ดี พูดไม่ดีทำไม่ดี ก็รอรับผลกรรมที่จะตามมาแล้วกันเด้อ ตอนนี้เราก็โปร่งโล่งสบายแล้วพี่นัทก็ถือว่า เหมือนกับยกภาระทั้งหมดทั้งมวลออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินของเราต่อไป นั่นเองคือ ตั้งหน้าตั้งตารักษาตัวเองก่อนอันดับแรกให้แข็งแรง แข็งแรงแล้วก็ทยอยเตรียมเปิดร้านจัดร้านทำนู่นทำนี่เพื่อทำมาหากินของเราต่อไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าของเราต่อไป ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกท่านเด้อดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นับกับพี่เพชรหน่อยเด้อเพื่อเป็นค่าหยุกค่ายาค่าขนม ค่าสิ่งต่างๆของเด็กๆของเราหรือค่าซ่อมรถซ่อมลานั่นแหละ เมื่อวานก็เพิ่งโดนไป อิ่มเลยนี่วันนี้ก็โอเคทำคลิปฝากช่วยกันดูคลิปเยอะๆหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทอุดรแล้วก็พี่นัทมีแรงลุยทำคลิปทำคอนเทนต์ให้พี่ๆ <coughs> ถ่ายคลิปถ่ายมุมไหนที่มันสวยๆพี่ๆได้ดูกัน ตอนนี้ก็โอเคเหลืออีกแป๊บนึงเหลือยื่นเอกสารอีกประมาณเซตหนึ่งก็น่าจะจบแล้วโอเคจบแบบ happy ending ใสสะอาดเมื่อเช้าก็โอเคโปร่งแล้วเด้อพี่ๆทุกท่านสบายใจได้เด้อโอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย